ยกมือขึ้นวิงวอนไหว้ หวังว่าคงจำกันได้ น้องปุยยังไงลูกหลานแม่ จ๋า นานๆได้มา พบผ่าน กราบแทบเท้า ทุกท่าน โปรดจงสงสารเลื่อมใส โท มัน ไม่แน่ น้องปุยขาดคนเลี้ยวแล ล่อแล ไม่แน่ ตรงไหน ยังดังผู้ฟังฝันไฟ คอยจ้อง ครองพวงมาลัย อุ่นใจท่วมท้น ล้นคอ ยังดังไม่ดี ออกมาอยู่หน้า เวที มาลัยไม่มี เลยน้อ ยกมือขึ้นคำที่คอ ไม่มีแม้แต่เชือกคอ คล้องคอให้ปุยสักพวง ขอ เสียงคลอนเมื่อตอนไร ค่า กราบคุณยายคุณย่า เมตตาให้ว่า ประท้วง แม่ จ้า เมตตา มาลัยสักพวง อย่าปล่อยให้น้ำตาร่วง ด้วยพวงมาลัยคล้องคอ ขอบคุณนะคะ ขอบพระคุณ ครอบครัวคนรักคุยทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีนะคะครอบครัวน้องซันน้องหมิวนะคะ แล้วก็แฟนๆของคณะเทพดำรงวงศธรนะคะ ขอบคุณนะคะ อยู่เป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับพวกเราก่อนนะคะ ของ
ด้านหน้าเวทีนะขณะนี้นะครับพบกับนางเอกน้องปุยปรีญานุช
ยังไม่ดังไม่ดี ออกมา ยกหน้า เวที มาเลยไม่มีเลยเนาะขอบคุณ FC น้องมิวนะคะ
กราบขอบพระคุณ FC น้องปุยทุกท่านนะครับ
ย กมือขึ้น
ที่เดินทางมาเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับน้องปุยของเรา
ที่คอ ไม่มีแน่ แต่เชื่อพอ ครั้งคอ คุย สักพวง
ขอให้ทุกท่านจงเจริญรุ่งเรืองมีความสุขนะครับ
ยังเสียงคลอนเหมือนตอนไร ค่า กราบคุณยายคุณย่า เมตตา ให้ว่า ประท้วง แม่ จ้า พี่ จ้า เมตตา มาลัยสักพวง อย่าปล่อยให้น้ำตาร่วง ด้วยพวง มาลัยคล้องคอ ขอบพระคุณมากๆนะคะขอบคุณนะคะ
กราบขอบพระคุณ ทุกๆแรงเชียร์แรงใจแฟนคลับ FC นะครับของน้องปุยปรีญานุชนะครับที่เดินทางมา เป็นแรงใจให้กับน้องปุยของเราและมีรางวัลน้ำใจให้นะครับกราบขอบพระคุณอย่างสุดซึ้ง
วันที่11 ตุลา ก็ ผ่านมา ไม่นาน เราไม่ ได้นัด จัดงาน ไม่ได้ มีการละเล่น ขอบคุณ ทุกชิ้น ของขวัญ ขอบคุณ รางวัลที่ให้ ซาบซึ้ง ทุกกำลังใจ เห็นแล้วทำให้ ตื่นเต้น ไม่ลืมทุกคน แฟนคลับ คอยต้อนรับ อย่างดี ความรักเมตตา ปราณี นะก็ ยังมี ให้เห็น ถ้าเปรียบเสมือน สร้อยทอง จะนำมาคล้อง คอไว้ ไม่ว่า จะนานแค่ไหน ไม่ทำให้หาย สักเส้น จะไม่ทำให้ ชำรุด หรือ ขาดหลุด กระเด็น
ขอเสียงปรบมือให้กับนางเอกน้องปุยปรีญานุช สักครั้งครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับชื่นใจมากๆนะครับถึงแม้ฝนฟ้าจะโปรยปลายลงมาเหมือนกับหลวงพ่อพงน้ำมนต์ แต่แฟนคลับ FC ก็หนาแน่นให้ความรักความเมตตากับน้องปุยด้วยดีเสมอมากราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
ก่อนไฟโชว์ ราคาเป็นแสน
เดี๋ยวนี้เหลือเท่าไหร่จ้ะแม่
พบกับดาว TikTok ครับท่าน
ตอนสวนแหวนราคาเป็นล้าน
ว้าว
แม้แต่เบลล่า ผู้เชี่ยวชาญยังมายืมฉันกันเฉยๆเดี๋ยวนี้แต่งชุดธรรมดาธรรมดา เพราะขายยัดหาหมดเลย
รางวัลค่ะ ขอบคุณพี่ละเอียดนะคะ
ขอบคุณไมตรี แม่ นี้เมตตา ความรัก มีมากมากมาย ไม่แรงไม่นายเลยนะ บุญของพี่ปุ้ย เกื้อหนุน แฟนคลับมีน้ำใจ จริงหนอ มุกจะ ไม่ขอ ลืมคุณ ขอบคุณนะคะขอบคุณแฟนคลับพี่ปุยเปียนุชทุกคนเลยนะคะ ที่มีความรักความเมตตาให้หนูมาแสดงด้วยขอให้พรุ่งนี้ถูก หวยรางวัลที่หนึ่งนะแม่นะสาธุจ้า
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ยังไงดี
ว่ายังไงจ้าพี่ศรีสุราง
นี่
ไป
ฉันกลุ้มใจ
ทำอะไรเดินออกไม่ออกเลยเหรอ
ถูก <laughs> กาดก็เดี๋ยวขอ กราบขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณนะคะ FC นะคะครอบครัวคนรักปุยทุกๆท่านเลยนะคะที่ได้จัดหาลิเกนะคะที่ได้มาร่วมแสดงในงานทอดกฐินในวันนี้นะคะขอบพระคุณมากๆนะคะขอบพระคุณครอบครัวน้องซันน้องหมิวทุกคนด้วยนะคะขอบคุณสำหรับรางวัลที่ให้หนูด้วยนะคะก็เดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะ
ใช่
ฉันเองศรีสุรางทุกวันนี้ ฉันมันมีความรักแต่ความรักของฉัน มันต้องหลบหลบซ่อนๆ
แหม รู้อยู่แล้วเราว่ามีความรักน่ะเช้ามาไม่ได้ทำอะไรเลยอยู่แต่หน้ากระจกแต่งแต่หน้า
อ้าวแม่ ขอโทษจ้ะนี่น้องสาวเขาสวยคนเรามีความรักก็ต้องแต่งตัวสวยทำไมหรือจะให้หน้างอคอฮับอยู่ในห้องเหรือให้เหรอฮะ
ฮะ
นี่ไม่เอาไม่เอาไม่เถียงกันเอาแต่ว่า ความรักของฉันนี่มันเป็นความลับเพราะฉะนั้น พี่ทั้งสองคนสัญญากับฉันว่าจะไม่บอกใครได้ไหมอ่ะ
สัญญาไม่บอกไม่บอก
แต่พี่ถ้าเกิดว่าพ่อรู้จะตายแน่ๆเลย
อย่าว่าแต่เธอตายเลยฉันสองคนก็ตายแต่ว่านัดกันแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็นัดทุกวันนั่นแหละ
แล้วจะมาตอนไหน
แล้วเมื่อไหร่จะมีแฟนเราอะ
อยู่แบบนี้จ้ะแม่ อยู่เป็นเพื่อนแม่ไง
ขอบคุณมากๆเลยนะพี่นะ
มาแล้ว
ที่คอยช่วย
มาแล้ว
มาแล้ว
อุ้ย เห็นซะก่อนนะสีสุดาง
นี่พี่สิงห์ทองพี่ก็มาเวลานี้ทุกวันก็ต้องจำได้สิ
เพราะพี่เป็นคนตรงเวลาและก็เป็นคนดีของเธอด้วย
ฉันขอให้พี่สม่ำเสมอตลอดไปนะจ๊ะ